วันนี้ศึกใหญ่ Elimination Chamber ของ WWE ครับมาในช่วงเวลาแปลกๆหน่อยนะ เนื่องจากไปจัดกันที่ออสเตรเลียครับ เมืองเพิร์ธนะฮะ เวลาบ้านเขาก็จะเร็วกว่าบ้านเรานะฮะ ก็เลยได้รับชมกันตอนประมาณ ห้า โมงทาง WWE Network แมตช์ที่ประกาศออกมามีทั้งหมด ห้า แมตช์ด้วยกันนะฮะ และที่สำคัญก็จะมีการหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งไปใน WrestleMania ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดง มีคิวมีบท โปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ
และถ้าหากมีใครชื่นชอบเรื่องราวของการ์ตูนอนิเมะต่างๆนะก็สามารถติดตามผมได้อีกช่องทางหนึ่งครับที่ช่อง Watch Them All กับคอนเทนต์การ์ตูนมากมายหลากหลายแนว ตามที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย แมตช์แรกอยู่ในช่วง Kick Off ครับ เป็นการท้าชิงแชมป์แท็กทีมหญิงนะฮะ โดยเจ้าของแชมป์คือคาบุกิวอริเออร์เจอกับผู้ท้าชิงคือแคนดิสเลเรกับอินดี้ฮาร์ดเวลซึ่งอินดี้ฮาร์ดเวลเนี่ยถูกใส่ชื่อมาเนื่องจากเธอเองเป็นนักมวยปล้ำเจ้าถิ่นนะฮะ มาจากออสเตรเลีย แมตช์นี้ก็สามารถหาชมกันได้ทาง YouTube ของ WWE แบบฟรีๆเลย จังหวะสุดท้ายครับกำลัง double team กันอยู่นะแคนดิสเลเรปีนเชือกโดยมีอินดี้ฮาร์ดเวลเป็นฐานแต่ถูกอาเจอาสกะมาดึงขาไว้ครับทำให้แคนดิสเลเรก็ตกเชือกลงมานะทีนี้ก็โดนลากจับมา combo แล้วก็มีไครีเซนครับกระโดดทิ้งศอกมาทับกดนับ สาม ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จและแน่นอนครับด้วยความเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยก็ได้รับเสียงปรบมือจากแฟนๆให้กำลังใจถึงแม้ว่าจะแพ้ไปแล้ว แมตช์ต่อมาครับเป็น Elimination Chamber ฝ่ายหญิงก่อนนะครับเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งไปชิงแชมป์โลกหญิงในศึก WrestleMania โดยมีเบกกี้ลินช์ เบียงกาเบลา ลิฟมอร์แกน ทิฟฟานี่ สตราตัน เนโอมี่และลาเกล ลาดิเกวสคู่แรกที่ออกมาเจอกันก่อนคือเบกกี้ลินช์กับเนโอมี่นะครับต่างฝ่ายก็ต่างประชันพลังกันไปครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบชัดเจนนะฮะเบกกี้ลินช์ได้พาเนโอมี่ไปที่มุมแล้วก็ถีบใส่จากนั้นก็ลากมาครับแล้วก็เจอกระแทกกับกรงส่วนเนโอมี่พยายามปีนหนีเธอก็เลยเอาขาหนีบเบกกี้ลินช์แล้วก็มากระแทกกรงคืนลงไปนอนกันทั้งคู่ครับคนที่สามออกมานะคือทิฟฟานี่สตราตันครับมาถึงก็โชว์ฟอร์มโหดเลยเล่นงานทั้งนาโอมี่และเบกกี้ครับเข้ามุมคนละฝั่งนะฮะแล้วก็ตีลังกาอัดกระแทกใส่มีการกระโดดถีบขาคู่ด้วยแต่ก็ยังไม่สามารถชนะได้ต่อจากนี้ครับทุกคนก็ฟื้นมาลุยกันต่อนะนาโอมี่ได้ปีนขึ้นเชือกกระโดดอัดแล้วก็อัดเข้ามุมต่อเบกกี้ลุกขึ้นมาได้เหมือนกันครับทางทิฟฟานี่ก็เข้ามาข้างหลังอีกสามคนอัดกันนัวๆจะมีหลายช็อตเลยนะครับที่นาโอมี่ได้โชว์ท่าผาดโผนเช่นการกระโดดฉีกขาทับหรือว่าการปีนขึ้นมุมแล้วก็ตีลังกา moonsault แต่ยังไม่สามารถกำจัดใครออกได้เลยจนกระทั่งคนที่สี่ออกมาครับคือลิฟมอร์แกนนะฮะกระโดดรวบทิฟฟานี่ก่อนเลยแล้วก็ล็อกเป้าจับทิฟฟานี่อัดเข้ากับห้องตรงมุมนั่นแหละจนร่วงไปจากนั้นลิฟก็เข้ามาคุมเชิงบนเวทีครับอัดใส่เบกกี้ลินทางด้านทิฟฟานี่ฟื้นมาแล้วนะครับก็ฉวยโอกาสกระโดดถีบใส่ลิฟเต็มๆทีนี้ทุกคนก็ไปยืนกันอยู่ตรงกรงเหล็กครับเบกกี้เนี่ยจับแขนของทิฟฟานี่มาแล้วก็ disarm her ทะลุกรงเลยนะครับและจากนั้นทิฟฟานี่ก็โดนลากกลับขึ้นไปอัดบนเวทีต่อจังหวะนั้นเองครับนาโอมี่ปีนขึ้นบนห้อง Chamber นะแล้วก็กระโดดลงมา Neckbreaker ใส่ลิฟมอร์แกนแต่ทิฟฟานี่เห็นโอกาสครับก็เลยรีบรวบกดทันทีนับสามเลยนะนาโอมี่แพ้ออกไปเป็นคนแรกเป็นช่วงเวลาที่ลาเกล โรดริเกซออกมาเป็นคนที่ห้าครับมาถึงก็เล่นงานหนักๆใส่คนอื่นเลยนะเพราะเธอก็มีรูปร่างสูงใหญ่มีพละกำลังมากมายครับได้ยกตัวลอยๆจับฟาดสบายลาเกลกับลิฟก็เหมือนจะดีกันนะเพราะว่าเคยเป็นอดีตแชมป์ tag team ร่วมกันแต่ไม่สนนะต่างฝ่ายก็ต่างลุยลาเกลยกลิฟมอร์แกนกระแทกแล้วก็โยนกลับมาที่ด้านในบนเวทีจังหวะนั้นเบกกี้กับทิฟฟานี่ก็เข้ามาช่วยครับสามสาวรุมใส่ราเกลนะฮะรุมกดด้วยแต่ก็ได้แค่สองเท่านั้นคนสุดท้ายที่ออกมาครับคือเบียงก้าเบลแลนะครับเป็นคนที่หกทิฟฟานี่ไปรอรับอยู่ที่หน้าห้องเลยก็เจอกันไปก่อนครับเบียงก้าเล่นงานทุกคนนะฮะโชว์พละกำลังจับเบกกี้ยกขึ้น suplex แล้วก็สปริงตัวขึ้นมาทิฟฟานี่มาดึงผมครับก็เจอ spinebuster จนกระทั่งคนที่แข็งแรงสูสีอย่างลาเกลโรดริเกซลุกขึ้นมาสู้แต่เบียงก้าเนี่ยได้เรื่องความเร็วนะฮะหลบหลีกแล้วก็พยายามจะยกราเกลแต่ไม่ขึ้นครับโดนราเกลยกแทนเบียงก้าก็เลยสวนด้วย ดี ดี ที ลงที่ขอบนอกทีนี้ชุลมุนเลยนะครับลิฟมอร์แกนปีนขึ้นไปบนห้องครับแล้วก็กระโดดอัดลาเกลไปก่อนต่อจากนั้นก็มีทิฟฟานี่กับเบกกี้ปีนขึ้นไปสู้กันบนนั้นอีกครับทิฟฟานี่เนี่ยอัดเบกกี้ตกลงมาก่อนแล้วเธอก็ตัดสินใจครับกระโดดตีลังกาลงมาครับอีกสี่คนที่เหลือที่ด้านล่างลิฟมอร์แกนกับทิฟฟานี่สตาร์ตันครับได้เจอกันตัวต่อตัวมีจังหวะที่ทิฟฟานี่ปีนขึ้นเชือกลิฟก็เลยตามไปลากลงมาแล้วก็จับหน้ากระแทกลงจากเชือกครับกดนับสามทิฟฟานี่สตาร์ตันถูกกำจัดไปทางด้านลาเกลโรดริเกซกลับมาแล้วครับก็มาจัดการใส่ลิฟมอร์แกนอีกรอบหนึ่งแต่เจอเบกกี้ลินส์เข้ามาช่วยครับแล้วก็ใส่ Disarm Her ลาเกลพลิกซ้ายพลิกขวายังไงก็ยังดิ้นไม่หลุดนะครับสุดท้ายราเกลเลยตัดสินใจลุกขึ้นยืนพิงเชือกไว้ก็ดันมีลิฟมอร์แกนมากระโดดเกาะอีกข้างหนึ่งครับลาเกลก็เลยจับไว้ทั้งคู่แล้วก็ฟาดลงไปทางเบกกี้และลิฟมอร์แกนแต่ยังไม่หมดเท่านั้นครับเพราะว่าเบียงก้าเบลแลมาที่ด้านหลังแล้วก็จับราเกลยกขึ้นใส่ เค โอ ดี กดนับหนึ่ง สอง สาม ราเกลโรดริเกซครับแพ้ตกรอบไปเหลือแค่สามคนเท่านั้นนะฮะลิฟมอร์แกนเบกกี้ลินส์และเบียงก้าเบลแลอดีตแชมป์โลกทั้งนั้นมีช็อตที่ลิฟมอร์แกนกระโดดมาเกี่ยวเบียงก้าไว้ได้แต่เจอจับเอาไว้ครับเธอก็เลยเอาไปฟาดที่กรงนะฮะเบียงก้าดูจะได้เปรียบคนอื่นๆอยู่พักใหญ่ๆเลยและเบียงก้ามาเจอกับเบกกี้ลินส์ตัวต่อตัวครับระหว่างที่กำลังอัดกันตรงมุมนะฮะลิฟมอร์แกนก็เข้ามาแล้วก็สปริงเชือกจับเบียงก้าฟาดแต่ยังกดได้แค่สองเท่านั้นสู้กันต่อครับลิฟมอร์แกนได้จับเบกกี้ฟาดลงมาจาก turnbuckle เบียงก้าเห็นแบบนี้ก็เอาด้วยนะฮะกระโดดม้วนตัวลงมาทับแต่เจอเข่าของเบกกี้ดักไว้จุกไปเบียงก้าเบลแลหันไปจับลิฟมอร์แกน เค โอ ดี ครับแต่ก็ยังไม่ได้นะฮะเจอเข่าดักอีกรอบเบกกี้ลินส์ก็จะจับลิฟ Manhandle Slam เหมือนกันก็เจอเข่าอีกแจกเข่ากันไปทั่วถึงทีนี้พลิกกันไปกันมาครับเบียงก้าจะได้ใส่ เค โอ ดี แต่เบกกี้ลินส์ดิ้นหลุดมาได้ลิฟมอร์แกนมาที่ด้านหลังเบียงก้าครับแล้วก็รวบกดทันทีนะกดนับสามไปเลยและในเสี้ยววินาทีนั้นเองครับเบกกี้ลินส์ก็ฉวยโอกาสจับลิฟมอร์แกนใส่ Manhandle Slam ต่อเนื่องนะกดนับหนึ่ง สอง สามเบกกี้ลินส์เป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ครับและมีสิทธิ์ไปชิงแชมป์โลกหญิงใน WrestleMania ต่อมาเป็นการชิงแชมป์แท็กทีมครับ ทีม Judgment Day ของฟินบาเลอร์กับเดเมียน พรีสต์นะเจอกับทีมที่ชื่อว่า New Catch Republic ของพีทดันและไทเลอร์เบสครับสองนักมวยปล้ำจากอังกฤษนะครับ และออสเตรเลียเองก็เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์กับเครือ ยู เค ด้วย เปิดมาก็เป็นทางนักมวยปล้ำฝั่ง New Catch Republic ครับ ได้โชว์เทคนิคกันมากมายอยู่แล้วนะ ล็อกกันไปกันมาพลิกกันไปกันมาครับ แต่ก็โดนเดเมียน พรีสต์เข้ามาอัดใส่หนักๆเลย เพราะว่ารูปร่างเนี่ยจัดว่าสูงใหญ่กว่าคนอื่นๆอยู่แล้ว แท็กสลับกันเข้ามากับฟินบาเลอร์นะฮะ อัดใส่ไทเลอร์เบสไปไหนไม่ได้ไกลครับ ปล้ำอยู่สักพักหนึ่ง พอเริ่มสู้ได้เนี่ยก็ถูกลากเข้ามามุมตรงข้ามนะฮะ และแถมยังมีดอมินิก มิสเตริโอตัวแสบฮะลอบโจมตีอยู่ที่ข้างเวที ก็เป็นทรงนี้ไปนานเลยนะฮะ ไทเลอร์เบสเกือบแย่เหมือนกันแถมพีทดันก็ถูกอัดตกเวทีไปไทเลอร์เบสจะเข้าไป tag หาเพื่อนไม่เจอซะอีก ทีนี้ครับไทเลอร์เบสต้องฮึดพลังสู้เองนะฮะ จน tag เอาพีทดันเข้ามาได้ พีทดันก็โชว์ฟอร์มกระโดดเข่าลอยร่วงไปหมดครับ แล้วก็ตามด้วย moonsault ลงมาอัดด้านล่างเลยนะฮะ ใส่เดเมียน พรีสต์กับฟินบาเลอร์ที่หนีลงมา หนีไม่พ้นครับ และแน่นอนว่าสไตล์ของพีทดันเนี่ยต้องเหยียบนิ้วให้สมฉายา Bruiserweight แล้วก็ไป tag เอาเพื่อนอย่างไทเลอร์เบสเข้ามาต่อสู้ต่อ ทางด้านฟินบาเลอร์ครับก็ไป tag เอาเดเมียน พรีสต์เข้ามาได้เหมือนกันเดเมียน พรีสต์ที่แกแข้งขายาวจริงๆนะกระโดดเตะตัวลอยหมดเลย แล้วก็จับกดได้แค่ สอง เท่านั้นเดเมียน พรีสต์กับฟินบาเลอร์ครับกลับมา double team แต่ก็ยังไม่ชนะนะฮะไทเลอร์เบสชะตากรรมเดิมฮะโดนรุมอีกแล้วแต่ไทเลอร์เบสก็มีฮึดพลังรอบ สอง จับฟินบาเลอร์ฟาดไปก่อนนะฮะแล้วก็จับเดเมียน พรีสต์แบกหมุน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 นานมากครับจนเวียนหัวไปหมดพีสนี่ตาค้างจะอ้วกอยู่แล้วและจากนั้นครับก็เป็นทีม New Catch Republic นะครับเล่นงานใส่รัวๆเลย พีทดันจับใส่ท่าไม้ตาย Bitter End ด้วยครับกำลังจะกดนับสามอยู่แล้วเจ้าดอมินิก มิสเตอริโอมาดึงขาเอาไว้โอ้โหทำแบบนี้กรรมการไม่เอาไว้ครับ ต้องไล่กลับหลังฉากไป แต่ดอมินิกเหมือนจะยังมีปัญหาอยู่นะครับ ฟินบาเลอร์ก็เลยฉวยโอกาสนี้เล่นงานใส่พีทดันไปก่อน จะกระโดดเหยียบตามน้ำแต่พีทดันหลบได้ครับ แล้วก็หักนิ้วคืนไป จากนั้นก็ชวนไทเลอร์เบสมา double team ครับ จับฟาดย้อนศรกดนับ หนึ่ง สอง แต่เดเมียน พรีสต์ก็มาลากขาอีกแล้วนะฮะ ไม่ถึง สาม สักทีหนึ่งพีทดันจะลงไปเล่นงานครับ ดันเจอเดเมียน พรีสต์ counter attack เดเมียน พรีสต์ก็กลับมาบนเวทีแล้วก็จับไทเลอร์เบสแบกขึ้นไหล่เขาก็ดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็หลุดมาได้ครับผลักพีทไปกระแทกกับฟินตกเชือกทีนี้ New Catch Republic เข้ามาเป็นคู่เลยนะฮะ ใส่ท่า Double Burning Hammer แต่ก็ยังไม่ชนะ เดเมียน พรีสต์กลายเป็นเป้าให้โดนรุมอัดนะฮะ และจังหวะสุดท้ายเนี่ยเดเมียน พรีสต์ถูกจับไปยืนอยู่บนเชือกนะฮะ แล้วก็มีทีม New Catch Republic ตามขึ้นไปล็อกเอาไว้ เตรียมจะฟาดลงมาครับ แต่คนที่ช่วยไว้ได้จริงๆ คือฟินบาเลอร์นะฮะ มายื้อขาเอาไว้ทำให้พีสเนี่ยตั้งหลัก แล้วก็เปลี่ยนโมเมนตัมครับ บีบคอของทั้งคู่แล้วก็chokeslam ลงมาจากเชือกจังหวะนั้นเองครับฟินบาเลอร์เห็นโอกาสก็เลยปีนขึ้นเชือกด้วยแล้วก็กระโดด Coup de Grâce ใส่กดนับสามนะฮะป้องกันแชมป์แท็กทีมเอาไว้ได้สำเร็จ มีช่วงพักเบรกครับนักมวยปล้ำเจ้าถิ่นอย่างเกรซันวอลเลอร์นะครับจัดรายการที่ชื่อว่า Grayson Waller Effect ครับแล้วก็มีแขกรับเชิญมามากมาย ได้แก่เซธโรลินและโคดี้โรสแต่คนที่ออกมาเปิดรายการให้เนี่ยคือออสตินเซียรี่นะครับเมื่อเริ่มมาถึงครับเกรซันวอลเลอร์ก็ไปทักทายกับนักชก เอ็ม เอ็ม เอ เจ้าถิ่นนะไททูวาซ่าก็ได้มานั่งพูดคุยกันพร้อมหน้าพร้อมตาบนเวทีเกรซันวอลเลอร์ถามว่าเซธโรลินอยากจะเจอกับใครหลังจบ Elimination Chamber เซธโรลินก็เลยตอบว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นที่เขาจะกลับมาคืนสังเวียนได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นผู้ชนะมาเขาก็พร้อมจะต่อสู้ด้วยทั้งนั้นแหละในศึก WrestleMania ที่จะถึงเกรซันวอลเลอร์ไม่สนใจนะฮะก็พูดแขวะไปบอกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีแมตช์ที่ยิ่งใหญ่มากนะที่เราอดดูไปแล้วก็คือ The Rock เจอกับโรมันเรนว่าแต่คืนนี้จะมีโคดี้ขี้แยอยู่หรือเปล่าโคดี้โรสก็เลยขออธิบายถึงการขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงของเขาและจากนั้นเนี่ยก็พาดพิงไปถึง People Champion อย่าง The Rock ด้วยส่วนโคดี้โรสเองครับบอกว่าตัวเขาเปิดกว้างจะเจอกับ The Rock แบบตัวต่อตัวได้ทุกที่ทุกเวลาเลยเซธโรลินก็เลยบอกว่าพอพูดถึง Bloodline แล้วไม่มีคำว่าตัวต่อตัวหรอกและเขาก็จะขอยืนเคียงข้างโคดี้โรสสุดท้ายเนี่ยหลอกล่อให้เจ้าออสตินเซียรี่ทำท่าเลียนแบบ The Rock นะครับแล้วเซธโรลินก็เล่นงานทีเผลอครับโดยมีโคดี้โรสตามด้วยโคดี้คัตเตอร์และปิดด้วย Curb Stomp ของเซธโรลินอีกทีนะฮะ ต่อมาคือ Elimination Chamber Match ฝ่ายชายครับเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งไปชิงแชมป์ World Heavyweight ในศึก WrestleMania นะครับอันได้แก่ Bobby Lashley Drew McIntyre Kevin Owens แอล เอ Knight Logan Paul และ Randy Orton เปิดมาเป็น แอล เอ Knight เจอกับ Drew McIntyre เป็นคู่แรกก่อนนะฮะอัดกันไปพอให้เห็นเชิงต่างๆนานาครับแต่ McIntyre เนี่ยมาแบบหนักหน่วงเลยนะฮะจับโยนซะตัวลอยเลยซึ่ง speed การปล้ำก็ยังช้าๆอยู่บ้างสักพักหนึ่งครับ แอล เอ Knight ตั้งหลักได้ก็สวนกลับไปชุดใหญ่จับกระแทกมุมตามห้องต่างๆที่สำคัญเนี่ยพอไปถึงห้องของเควินโอเว่นมีแอบประสานแรงช่วยต่อยจากด้านในซะด้วยระหว่างที่กำลังมึนๆครับเควินโอเว่นออกมาเป็นคนที่สามนะคึกคักเลยทีเดียวเล่นงานใส่ แอล เอ Knight เน้นๆดรูแม็กอินไทร์ก็เข้ามาช่วยครับแล้วก็แบกโอเว่นไปบนเชือกแต่ตกลงมาซะเองนะฮะก็เลยเจอ Frog Splash ทับกดได้แค่สองทีนี้ก็สลับกันอัดกันไปกันมาครับทั้งสามคนเลยนะไม่รู้นึกยังไงเควินโอเว่นก็ปีนไปล้อเลียนแรนดี้ออตันครับจากนั้นก็ไปเคาะห้องขู่โลแกนพอลอีกต่างหากกลับมาสู้กันต่อครับ เค โอ ไปเตรียมกับ แอล เอ Knight นะให้ช่วยกันยกแม็กอินไทร์ฟาดลงจากเชือกแต่แม็กอินไทร์ฝืนเอาไว้แล้วกระโดด crossbody ใส่ทั้งคู่คนที่สี่ออกมาคือบ๊อบบี้แลสลีย์ครับมางัดกับดรูแม็กอินไทร์ก่อนนะฮะแต่แม็กอินไทร์เนี่ยก็แข็งแกร่งนะเลยผลัดกันอัดไปทีละนิดละหน่อยบ๊อบบี้แลสลีย์จับแม็กอินไทร์กระแทกกับกรงครับแล้วก็ suplex ลงบนขอบด้านนอกนะฮะตามด้วย Hurt Lock อย่างหนักหน่วงแต่แม็กอินไทร์ต้านเอาไว้ครับแล้วก็สวนกลับด้วย Glasgow Kiss จากนั้นก็กระโดดลงมาเข้าทางบ๊อบบี้แลสลีย์เจอจับฟาดเต็มๆนับหนึ่ง สองยังไม่ถึงสาม แอล เอ Knight ลุกขึ้นมางงๆครับโดน เค โอ superkick เข้าไปแล้วก็มีแลสลีย์นะฮะที่โดน superkick ตามไปอีกคนนึงช่วงเวลาเดียวกันครับนักมวยปล้ำคนที่ห้าออกมาคือแรนดี้ออตันนะฮะทุกคนก็เข้าไปรุมออตันแต่ไม่เป็นผลใดๆครับออตันมาจัดการเควินโอเว่นก่อนเลยจับพาดเชือกแล้วก็ ดี ดี ที ลงบนขอบนอกกลับมาบนเวทีครับบ๊อบบี้แลสลีย์กุมความได้เปรียบเอาไว้ก็ spear แอล เอ Knight เปิดทางไปอย่างรวดเร็วครับจากนั้นแลสลีย์หันมาหาแม็กอินไทร์นะจะวิ่ง spear ใส่แต่เขาหลบได้ครับเลยอัดเสาเต็มๆและคนสุดท้ายอย่างโลแกนพอลก็ ออกมาเป็นคนที่ หก โดยมีเควินโอเว่นเนี่ยไปยืนรออยู่ที่ด้านหน้าห้องเลย แล้วก็ตามเข้าไปอัดถึงในห้องครับ เพราะว่าแค้นมากตั้งแต่ศึก Royal Rumble แล้ว เค โอ ลากพอไปอัดทีละมุมครับตามห้องต่างๆ พอก็โดนจัดหนังแต่เริ่มเลยนะฮะ แต่ก็พอสวนกลับได้บ้างครับ จับโอเว่นกระแทกกรงเหล็ก เค โอ ไม่ยอมนะฮะ clothesline สวนลงไปนอนกอง ดูพี่แกจะแค้นสุดๆไปเลยจนไม่ทันระวังครับบ๊อบบี้ลาสลีย์มาด้านหลังจับฟาดทะลุห้องไปแล้วเขาก็หันไปหาโลแกนพอลครับลาสลีย์ตัดสินใจวิ่ง spear โลแกนพอลทะลุห้องไปอีก ระหว่างกำลังเจ็บๆอยู่ครับแม็กอินไทวิ่งมาจากไหนไม่รู้นะ Claymore ใส่บ๊อบบี้ลาสลีย์จอดเลยทีนี้ลากมาบนเวทีครับจังหวะที่ลาสลีย์กำลังงุนงานอัดอยู่กับ แอล เอ Knight แม็กอินไทก็เข้ามากระโดดขาลอยใส่ Claymore อีกรอบหนึ่งไม่ต้องสืบครับนับ สาม เป็นที่เรียบร้อยนะบ๊อบบี้ลาสลีย์แพ้ตกรอบเป็นคนแรก ส่วน แอล เอ Knight กำลังได้ใจครับจับแม็กอินไท suplex ลงจากเชือก จากนั้นมีแรนดี้ออตันเข้ามาจะใส่ อาร์ เค โอ เขาก็ดิ้นหลุดมาได้แล้วก็ บี เอฟ ที คืนไปครับ ตามด้วย บี เอฟ ที ดรูแม็กอินไทอีกคนหนึ่งนะฮะ แต่ช่วงที่เปิดประตูกรงเนี่ย มันมี เอ เจ Styles แอบลอบเข้ามาพร้อมกับเก้าอี้ครับ ก็เลยล็อกเป้าเอาเก้าอี้เนี่ยฟาดใส่ แอล เอ Knight เน้นๆ แล้วก็ปิดด้วย Styles Clash ลงบนเก้าอี้นะฮะ จอดเลยทีนี้แม็กอินไทเห็นโอกาสครับ ค่อยๆ คลานไปกด แอล เอ Knight ที่นอนแน่นิ่งไปแล้วนะครับ ก็นับ สาม แอล เอ Knight ตกรอบ เค โอ ใช้จังหวะนี้ครับ เข้าเล่นงานหนักๆใส่โลแกนพอลไปก่อนและตามด้วยการกระโดดทับแม็กอินไทแต่เจอเข่าดักนะแม็กอินไทจะวิ่งใส่ Claymore แต่เจอสวนกลับด้วย Pop-up Powerbomb โลแกนพอลวิ่งเข้ามาอีกครับ เค โอ ก็ใส่ Stunner ออตันเข้ามาอีก เค โอ ก็แก้ได้หมดเลยนะผลักเข้าเชือกแต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับเพราะว่าแรนดี้ออตันก็รอดมาได้เหมือนกันแล้วก็เป็นเจ้าอสรพิษครับได้ใส่ อาร์ เค โอ จนได้นะกดนับ หนึ่ง สอง และ สาม เควินโอเว่นแพ้ตกรอบไปเป็นคนที่ สาม ฮะทำให้เหลือแค่ สาม คนสุดท้ายเท่านั้นแม็กอินไทกับออตันลุกขึ้นมาแลกหมัดใส่กันก่อนครับแล้วโลแกนพอลก็ใช้จังหวะทีเผลอลอบทำร้ายออตันรู้ทันนะอัดพอลตกเชือกต่อยคาอยู่ที่เชือกกันแหละแม็กอินไทเข้ามาร่วมด้วยครับระหว่างกำลังมึนๆกันโลแกนพอลมาอีกแล้วนะฮะกระโดด crossbody ใส่เนียนๆและแล้วโลแกนพอลก็คว้าอาวุธเด็ดออกมาครับสนับมือแท้ๆนะฮะแต่ระหว่างที่กำลังเรียกขวัญและกำลังใจอยู่นั่นเองแรนดี้ออตันกระโดดใส่ อาร์ เค โอ นิ่มๆกดนับสามโลแกนพอลตกรอบเหลือสองคนสุดท้ายครับแรนดี้ออตันหรือดรูแม็กอินไทนะครับจะเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งใน WrestleMania ต่างฝ่ายต่างขับเคี่ยวครับแรนดี้ออตันได้เปรียบนะครับตั้งหลักจะปิดฉากด้วย อาร์ เค โอ แต่แม็กอินไทหลุดมาได้ครับแล้วก็ Spinebuster สวนไปแม็กอินไทเตรียมจะ Claymore บ้างแต่ออตันลุกไม่ขึ้นซะอย่างนั้นครับปวดหลังนะฮะแม็กอินไทก็งงเลยไม่รู้จะทำยังไงยืนงงอยู่แบบนั้นครับโดยหารู้ไหมว่านั่นคือแผนของแรนดี้ออตันที่ค่อยๆตั้งหลักแล้วก็ใส่ อาร์ เค โอ อย่างรวดเร็วเหมือนว่าออตันกำลังจะเป็นฝ่ายชนะแล้วนะแต่ตัวแปรสำคัญคือโลแกนพอลครับที่ยังอยู่ในกรงทั้งนั้นที่แพ้ไปนานแล้วนะฮะพอลก็แอบย่องมาแล้วก็ต่อยแรนดี้ออตันด้วยสนับมือน็อกไปเลยครับแม็กอินไทที่เห็นแบบนี้ก็เลยตั้งสติแล้วก็คลานมากดนับ หนึ่ง สอง และ สาม ครับดรูแม็กอินไทเป็นผู้ชนะใน Elimination Chamber Match ฝ่ายชายและมีสิทธิ์ไปท้าชิงแชมป์กับเซธโรลินในศึก WrestleMania และแมตช์สุดท้ายคู่เอกในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเรียริปลีย์ครับเจ้าของแชมป์โลกหญิงนะฮะเจอกับไนอาแจ็คซึ่งที่เป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าเรียริปลีย์เป็นนักมวยปล้ำจากออสเตรเลียเจ้าถิ่นด้วยครับก็เลยอยากจะไว้ในคู่เอกแล้วก็เหมือนส่วนหนึ่งจะ booking ให้เรียริปลีย์ได้รับเสียงเชียร์จากแฟนๆในบ้านเกิดนะครับในการเจอกับไนอาแจ็คแบบนี้ก็จะโดนไนอาเล่นงานหนักๆตั้งแต่ช่วงต้นๆแมตช์เลยมีทั้งกระโดดทับจับอัด turnbuckle แล้ววิ่งกระแทกใส่ทำให้เรียริปลีย์เนี่ยเสียเปรียบค่อนข้างมากเลยครับไนอาก็คุมเกมเอาไว้เกือบหมดจับริปลีย์หักขาซะด้วยเอาเข่ากดครับระหว่างล็อกไปล็อกมานั่นเองริปลีย์ก็แก้ได้ counter attack คืนไปนะต่อยตัดลำตัวแล้วก็เกี่ยวคอแต่ก็ถูกไนอาจับฟาดซ้ำๆถือว่าสู้ยากจริงๆครับแมตช์นี้ด้วยพละกำลังที่มีของไนอาแจ็คไนอาได้ปีนขึ้นเชือกครับริปลีย์ก็ตามไปถีบเจาะยางจนตกลงมานะแล้วเธอก็เล่นงานเหยียบซ้ำก่อนจะปีนขึ้นเชือกเส้นบนสุดครับกระโดด dropkick กดได้แค่สองเท่านั้นริปลีย์กระโดดถีบ combo ไปรัวๆครับแต่พอข้ามอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็เจอไนอา Samoan Drop ลงจาก turnbuckle ส่วนเรียริปลีย์ครับก็สวนกลับด้วยการจับยกไนอาหน้ากระแทกมุมแล้วก็ปีนขึ้นไปใช้ท่า Frog Splash แบบเอ็ดดี้เกเรโรแต่ก็ยังไม่ชนะนะฮะลงมาสู้กันต่อที่ด้านล่างเวทีตรงนี้มีช็อตเด็ดครับเพราะว่าเรียริปลีย์เนี่ยเคลียร์โต๊ะเตรียมจะจับไนอาแจ็คฟาดใส่แต่ยกไม่ขึ้นนะฮะก็เลยเจอไนอาแจ็คสวนกลับด้วย Samoan Drop ลงบนโต๊ะแต่มันไม่พังยังไม่หมดเท่านี้ครับไนอาแจ็คก็เลยกระโดดทับเอาซะดื้อๆเลยนะฮะทีนี้โต๊ะพังลงมาตัดกลับขึ้นไปบนเวทีครับไนอาแจ็คปีนเชือกทิ้งน้ำหนักลงทับอีกเต็มๆนะกดนับหนึ่ง สองยังไม่ถึงสามไนอาแจ็คจะใช้ท่าเดิมซ้ำครับแต่เรียริปลีย์ลุกขึ้นมาผลักตกเชือกไปก่อนนะครับแล้วก็มีการยื้อยุดกันอยู่สักพักหนึ่งไนอาแจ็คยังไม่ย่อท้อครับปีนขึ้นเชือกอีกรอบแต่คราวนี้ริปลีย์ก็ขวางเอาไว้แล้วก็ superplex ลงมาจากเชือกเส้นบนก่อนจะปิดฉากด้วยท่า Riptide ครับทีนี้ก็กดนับหนึ่ง สองและสามเป็นฝ่ายเรียริปลีย์ครับเอาชนะป้องกันแชมป์ไว้ได้ในบ้านเกิดท่ามกลางแฟนๆและครอบครัวของเธอเองเลย นี่แหละครับศึก Elimination Chamber ที่เมืองเพิร์ธในวันนี้นะครับก็ถือว่ามีเรื่องราวพอให้เราจะได้เห็นทิศทางความเป็นไปได้ในศึกใหญ่ WrestleMania ต่อไปทั้งเรื่องของผู้ท้าชิงแชมป์เส้นหลักฝ่ายหญิงและชายรอติดตามกันได้ต่อไปครับวันนี้ต้องไปแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ